สบายดีพี่น้องสบายดีรอบค่ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเวียกงานต้องหิวเข่าวพี่น้องเอ้ยนะ ประวันตำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจียวน้ำไม่สม เนี่ย ไปหากินกับไอ้หน้าบ้านพุ่นน่ะมี อีสังก็ ใส่อัว ลูกซอกลูกชิ้นอย่างเนี้ยนะอยู่หน้าบ้านพุ่นน่ะก็ไม่ค่าเออ ใส่อัวประวันก็เฮ็ด โลที่สาม เนาะ นะ ไปออกไปนอกนะเอาติ๊บขาไปเร็วลูกเด้อ ไปกินอยู่นอกพี่น้องเลย ไปมาเพชร กินข้าว ไปหาแนวกินอยู่นอกคน คน
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าลุง <laughs> ไปออกไป กินข้าวกินข้าวพี่น้อง เพราะเราแม่น้อยเพิ่นสิกินน้ำ ว่าบ่มี บ่มีคนเฝ้าห่านว่าซั่น ว่าแม่น้อยไปไสล่ะ บ่ แม่น้อยไปไสล่ะ
เราอยู่
มาเบิ่งของกินก่อนพี่น้องเลย นี่ใส่อัว หาอาจารย์มาเอาเอาอาจารย์มาลูก อุ่นก่อน อุ่นจักหน่อย นี่ใส่อัวแซ่บเอาเอาเอาไปเนี่ยหน่อย
เสียงอะไรก็ได้
เอาไข่ไปนะไข่ไปสิกินข้าวเนี่ย นี่ไข่ลูก
จานก็ออกมาล่ะ
น้องนัดไปเอาจานอยู่ ขาย เนี่ยส้มตำก็ขายดีอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นเบิดล่ะ อืม ถ้าน้ำเอาไข่นี่ไปมา เนี่ยพ่อไข่ลูกนี่ ไปไข่น่ะ
อันนี้ของใครลูกพวันเด้อออเดอร์ของพวัน
พอละ เออ
เออนะที่พี่นันซื้อให้เด้
อืม
ออเดอร์
ไปมาเลยกินข้าวกินข้าว ใส่กรอกกันสุกแล้ว
มาเด้อกินข้าวเด้อทุกคนเด้อ
อืม
เอาไรเอาไรเอาจอบ
อันนี้
เขาปิ้งใส่ของก้น
เข้มของมันถึงข้อนี้วะอันนี้ใส่ผวนเอาไปอุ่นก่อนมาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็มันใส่เจ้าดอก
อืม อืม
ใส่หมูสบายดีพี่น้องมาแม่มนกินข้าวล่ะ
แต่มันเหลือ มากินข้าวละ อืม
มาเด้อกินข้าวเด้ออ้นน้อยเอ้ย
กินข้าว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 
บอกเพชร
เนี่ย กินที่หน้าหานเลยพี่น้องเอ้ยนี่ มามาพี่น้องมา เนี่ย แจ่วน้อยสม
ได้ไข่เรา
คุยกันแจ่วน้อยสม
อืมเก่งมันไม่ส่งแซ่บเลย
อืมงามพี่น้องครับ
อืมแซ่บ
อัดไปมั้ง
อืม
พักนะ
มามาพี่น้องมา กินข้าวกินข้าวกินข้าว ได้อยากกิน เฮ็ดเองพี่น้องเลย
กินกับของตัวนี้ ผมอยากกินลิ้น
กินกับผัก ลูกมันพอดีกินนะ กินบ่ลูกมัน ลูกมันแซ่บมันลอง
มันน้อย
ขอบใจพี่เลี้ยมเด้อ
พี่นันนำ
ไอ้ อุดหนุน
อุดหนุนไส้กรอก
ไส้กรอก
ห้าไม้
อะไรอีก
หนึ่งร้อยบาท
อะไรกิน
นี่ให้อัน
อ๋อให้แซลมอนกับคน
มันมันครับอันนั้นอ้นน้อย
แซ่บพี่น้องครับ เนี่ยตำแล้วแม่ส่ง
มันอ่อนเนาะ
อืม ลูกมันพอดี
เบิดไปก็ได้
หมดเอาหมดเนาะ
แซ่บคักเนาะ
เบิด
ขายดีนำ
เอา เมื่อผัดกองไว้ไว้กินกับมัน บ่เมื่อยเนาะ ของอ้นน้อยยัง
น้อง
ตำมาไกลใช่เข้าไปครับ ใครมือทันตำ
ตำอืม ตำคนละขาย
ไปของไผ่
เอา ใครเขาที่นั่นเนาะเด้อเด้ ลงบายบาย อันนั้นคนยังคงสิบหน่วย เจ้าของเขาหา
ไม่ได้ซื้อแล้ว
เอาเนาะ
อ๋อหน่วยเดียวแล้ว
แม่นล่ะ บัวมันมีเนาะ มีสดแล้ว
อืมอืมไป มามาเอา
แซ่บ
อืม เขาบอกกินไข่แดง
กิน
ย่อมเด้อ อืม
อืมอิ่มมาที่มาเขา
ย่อมเบิ้ลมือ
อืม ยำแน่ตำทะเลแน่เพิ่นจนเบื่อเดี๋ยวจน
กินได้กับเขาเขา
น้องนัดเพิ่นอยาก อยากยำทะเลอยู่เพิ่นว่า ผมมีออเดอร์เพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นอยากตำทะเล
เขา เขาคลิป
คลิปได้ก็ได้กินเนาะทองจังเฮ็ดได้ไหน
มันจะใส่ต้มยำยังลงกับพอไอเต้หนาวหมดเลย
อืม
หมดแล้วบ่ได้ไปตก
น้องนัดอยากกินยำอยู่
อื่น
หมดหมดแล้วลูกเอ้ยหมดแล้วมื้อนี้ฮะ
สองมือ นะครับสมตำนี่สองมือเรียนนะเนาะ ไปก่อนหมู่เนี่ย
เบิดคู่มือเบิดก่อนหมู่
สอง สองมือเรียนไปก่อนหมู่เนี่ย
เอาบอลเบิ่งน้องก้อนลูก
อืม อะไร ซื้อเอาเอา ซื้อแล้ว
ไปเสียงไว้น่ะ เสียงออโต้
แอบแล้วโอโต้นั่นนี่แหละตีมันอ่ะ
เออ ตื่น
มันมันหมดเจ็บแล้วพอแล้วนะ
มาแอบเลยเนาะ
ไปเข้าไปพาน้องเข้าไป
พากันลุกมาเนาะ
นั่งเลยครับ
ออกไปไหนพูดไปไหนเข้าไป
นั่งรับขยับไปกินนะ
ขยับเดี๋ยวกินครับ
นั่งกินหลับขยับ
มันย้อนหอดแซ่บๆเรา
เขาใหม่แล้วแค่
ยาสูบมาแล้ว มาตาย ไปทาง
เขาเขาบ่ได้มาเลยบ่
มา
เพราะว่ามีประวัติ
มาเลย เออลงวัด เออลงวัดนะนัดเด้อกับแม่
มีแม่ไป
กลัวเขาว่า
จับเลย เบิ่งเบิ่งวันนะทุกคน ไก่อ่อน
ตู้ออโต้เนาะ อ้าวขึ้นมาบน
เหรอ มันต้อง
นี่ข้าวฮ้อนๆนี่นะข้าวฮ้อนนะ เอามานั่งสิ
เนาะ
กินค่อยฮะ
เมื่อเจอมาขายอยู่
ฮะ
อันนี้ เอามาจากอาจูเสเขาพูดไปถามว่าน่าจะใช่ได้แล้ววะคือเดี๋ยวมาให้เพิ่นนะคือถามว่าเจ๊ ดูถามว่าเจ๊ไอ้ละบอกอันนั่นจ้าอันนัดมีเรียกว่าค่ายังว่ามือได้สิมาอันกินเบียร์ลำเด้อเพิ่นว่าแหละ
ใช่
อันเซลเขาแหละเขาว่ามาโลดว่า
มาโลดเทมีเบียร์ฮะ
มากินเบียร์อันซื้อซอยเขาแน่นี่ขายลูกเขายังบ่ได้ขายเขาว่าสิแหละ
เออ
เพิ่นว่าโอ้ยอ้ายอิ่มนะนางว่ะอ่ะอ่ะเงินมัดจำเพิ่นให้เงินเขาสิพัน
นี่ข้าวฮ้อนๆคนเลย
เออว่ามัดจำก็เริ่มมืออื่นนี่อ้ายมาแท้เด้อนี่สิเอามาอันเอาตู้แส่มาให้นะชามเจ้าไว้ เหนือ ข้างหลัง
ยิ้มเด้อ ลูกค้ามาซื้อเครื่องเรื่อยๆอืมอืม ซื้อไข่
น่ะก็จักหน่อย
อืม
สิบหน่อยหกสิบ
ขนม
แบบร้ายพี่น้องเอ้ย ไปเอาโอเคพี่น้องเอ้ย
จำแปะจำมาอยู่
ที่มีก็ลาก่อนพี่น้องเอ้ยขอบใจทุกแรงทุกแรงขอบใจทุกกำลังใจ ขอบใจ เอฟ ซี ที่อุดหนุนพวันบุญสุขทุกคนเนาะอ่าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย